ว้ามันอยู่ไหนแล้วเนี่ยเบนดี้ลองส่องทางโน้นสิเผื่อมันจะอยู่ตรงโน้นอ่ะลองดู ทางนี้ก็ไม่มีเดี๋ยวนะ อุ้ยนั่นไง ทาง12 นาฬิกาเจอแล้วเบนดี้ Skibidi Rocket อ่ะเราต้องยิงมันก่อน headshot นี่แหละ headshot นี่แหละอุ้ยเดี๋ยว headshot ว้าวโอ้ยมันไปแล้ว
เสียงดัง
โอ้มันไปว้าว ว้าว เจ้าหมี
เสียงดังจังไอ้พวกแกเนี่ยจะหลับจะนอนเนี่ย
นี่ เจ้าหมี แย่แล้ว
อะไรเนี่ย
แย่แล้ว Skibidi Rocket มันเจอพวกเราแล้ว
Skibidi Rocket เจอพวกเราแล้วแกจะยิงปืนเสียงดังทำไมทำไมแกไม่ไปเล่นเงียบๆฮะ
ก็เมื่อกี้ฉันยิง headshot ใส่มันแล้วมันไม่เป็นอะไรเลยอ่ะดิแล้ว
ฉันนอนอยู่เห็นไหมเนี่ยฉันนอนอยู่เข้าใจไหมแต่ว่าคนเราต้องนอนวันละ8 ถึง 10 ชั่วโมงเข้าใจเปล่า
แกให้ฉันล่ะเฝ้า24 ชั่วโมงเลยทำไมแกไม่เปลี่ยนกะมาบ้างอ่ะฮะ
ใช่ไง เพราะฉันเป็นบอสพวกแกส่วนพวกแกก็คือลูกน้องฉันเข้าใจไหมแล้วแกตัวดีเลยอุตส่าห์ให้ออกกล้องแล้วมันเสียงอะไรเสียงมันดังจังเลยเนี่ยฮะตัวอะไรเนี่ยฮะ
ข้างล่างอ่ะมันยังอยู่ข้างล่างอยู่เลยน่า
ไม่ใช่ Skibidi Rocket หรือเปล่าเนี่ยฮะ
นี่นะ
ยิงมันเลยเจ้าต่อตอร์ปิโดเนี่ยแหละมันทำให้พวกเรานอนไม่หลับ
นี่ นี่นะโอ้ โหเจ้าหมีเราต้องออกจากที่นี่
เร็วไปลุกไป ไปไปลุกแล้วเราต้องไปที่อื่นแล้ว
มานี่มานี่เข้ามานี่ก่อน
อะไร
พวกเราต้องวางแผนกันนะว่าหาที่ใหม่อ่ะ
แผนอะไรแผนโบราณ
ยัง ไม่คิดเลย
แผนอะไรแผนไทย
อันนั้นไปนวดหรือเปล่าเจ้าหมีไปดีกว่า
อย่าขอร้องไป
เก็บเสบียงไปด้วยเบนดี้
เร็วไปเร็ว เก็บเสบียงเอาเป็นนี่
เราต้องรีบลงไปแล้วอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วเจ้าหมี
ไปเร็วเร็วเร็วเราต้องรีบลงไปแล้วฉันลงก่อนละกัน
โอ้โห โอ้ลงกันใหญ่เลยเอารอฉันด้วยสิแล้วนี่มันลงยังไงอ่ะ
เร็วรีบตามมาเร็ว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 กระโดดลงมาเลยกระโดดลงกระโดดลงมาเลยกระโดดลงมาเลยนั่นแหละกระโดดนั่นแหละ
ฉันลงไม่ได้อ่ะ ว้าวเปิดอุ้ยว้าวข้างล่าง นั่นไงเห็นเป้าโว้
มันมาแล้วแล้วมันเป็นต้นไม้สูงด้วย
โห แอบในต้นไม้แอบในต้นไม้
ว้ายว้ายว้ายแอบในต้นไม้เอาแอบในต้นไม้นี่มันจะได้มองไม่เห็นแอบในต้นไม้แอบในต้นไม้เร็ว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 
แอบในต้นไม้ เร็วเร็วเร็ว ใช่ใช่ ใช่ใช่ ซุ่มไว้
ซุ่ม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 
ซุ่มไว้เบาเบาเบา
ซุ่ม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 
ไหนล้อมรอบทุกคนเอาตัวติดกัน
ซุ่ม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉันซูมด้วยเดี๋ยวฉันซูมด้วยแป๊บนึงฉันซูมก่อน
เอาตัวติดกัน
ฮัลโหลฉันซูมก่อนฉันซูมก่อน
แล้วแก จะเอา
ซูมซูมกล้องฉันเป็นตากล้องเข้าใจเปล่า
นี่ มันไม่ใช่ชัตเตอร์ติดวิญญาณนะที่แกจะเอามาถ่ายรูปเนี่ย
เดี๋ยวแต่ข้างหลังแกมีใครขี่คอแกอยู่อะ
นี่
เป็น
ไม่ใช่หนังผีนะมันไปไหนแล้วเนี่ยโอเคเราต้องไปหาที่กำบังแล้วเจ้าหมีจังหวะนี้แหละ อ่ะเราคงต้องอยู่ตรงนี้ไปก่อนนะ
ตรงไหนตรงเนี้ย นี่ตรงนี้มีบ้านด้วยนี่เจ้าต่อตอร์ปิโด
ใช่ ใช่ใช่ใช่คือที่นั่นน่ะเราอยู่ไม่ได้แล้วอ่ะที่หอคอยเมื่อกี้อ่ะ เจ้าสัตว์ประหลาดมันบุกเข้ามา Skibidi Rocket เนี่ย
ใช่บนหอคอยมันยังบุกมาได้เลยแล้วบ้านหลังกระต๊อบแค่เนี่ยนะมันไม่ถล่มเลยเหรอฮะจะถามหน่อยมันก็แค่กระท่อม
นี่ ไม่ต้องห่วง
กากๆธรรมดาเองนะเนี่ยฮะ
เจ้าหมีแกดูฉัน
อะไร
ฉันคือพล
พูดไหน
sniper ปาบดี
หอยเบนดี้หรือไงฮะ
ไม่นี่เบนดี้ก็มีพล
ดู
sniper เหมือนกันเป็นยังไงล่ะ รับรองเราปลอดภัยแน่ๆเป็นอะไร
ส่วนฉันเป็นนี่ละกัน คนระเบิด
พลระเบิด ไหนปาสิ โอ้ ดู ดีวิวโหตูมมา นี่เจ้าหมีแกหลบอยู่ในนี้แล้วกันโอ้โหดูบ้านสิมีสไลเดอร์ด้วย
ว้าวมีสไลเดอร์ให้หมีเล่นด้วยยี่ยี่ยี่ไอ้ยี่ยี่ยี่มีสไลเดอร์ด้วยยี่ยี่ยืดยืดยืดยี
เนี่ย ใช่ เป็นไงโอ้โห โอ้โห มาเดี๋ยวฉันสำรวจดูว่าแถวนี้มีอะไรบ้างอุ้ย
่ ยี่ยี่ยี่
อุ้ย
อะไร
ฉันเจอมือ
ไหน นี่
sniper Skibidi ฉันต้องเปิดก่อน
ไหน sniper Skibidi ไหนดูหน่อย
นี่แหละ ฉันต้องเปิดก่อนนี่
นี่ไง
อุ้ยมันยิงมามันยิงกลับโอ้โห
นี่ไง นี่ไง
โอ้โห มันยิงกลับนี่แน่อุ้ยมันเข้ามาแล้วเจ้าหมีไม่บ้านของเรา
นี่ ไปยิงกำจัดไปแล้วกำจัดมัน
อุ้ย นี่แน่เฮ้ยจึ๊บ
ไป
ฮึบ
นี่เด็กนี่เด็กนี่ไอ้ skibidi ไอ้
เฮ้ยอย่านี่ เลงอะไร เลงอะไรนี่แน่
เรียกอะไรไป
นี่แน่
นี่
นี่
เจ้าต่อตะบีโดช่วยด้วยข้างขวาช่วยด้วย
โอ้โห นี่แกไปอยู่ในส้วมทำไม
ไปมันหยิบฉันมันจับฉันไอ้ควายนี่เนี่ย
นี่ นี่ เหลือตัวนี่
แกเป็น sniper ภาษาอะไรมายิงใกล้ๆให้เจ้า skibidi
เรียบร้อยหมดแล้ว
เอ๊ รู้ไหมทำไมเราชนะกัน
นี่ นี่แหละเฮ้ยดู
รู้ไหม
มันล้มดูมันล้ม
ดู slow slow ดูภาพ slow ภาพ
แหม่
slow oh my god นี่มันคือภาพ slow motion เข้าใจไหมครับ
รู้เปล่า
นี่มันคือภาพ slow ฮะอะไรหรอ
ทำไมอ่ะเราชนะก็เพราะฉันไงมือแม่น sniper รู้เปล่าฉันอ่ะมือหนึ่งเลยนะใน SF อ่ะแกเคยเล่นเปล่า
จะไม่ชนะได้ยังไงก็มันเล็งแกใกล้ๆแล้วแกวิ่งไปไกลๆ
นี่ แกรู้จักเกมนี้เปล่า
อะมีสปอนบ้าล่ะ
ยัง
เราไม่ต้องพูดก็ได้ถ้าเขาไม่จ้างเราอะเนาะโอเคเนาะถ้าเมื่อไหร่เขาจ่ายเราปุ๊บเราค่อยปลดบล็อกเซนเซอร์โอเคปะโอเคนะ
นี่แกฉันพูดอย่างนี้ก็ได้
ตอนนี้เขายังไม่จ้างพูดว่า
ฉันเคยเล่นเกมเฟรนช์ฟรายด้วย
เป็นไฟใช่ใช่บอกว่าเป็นไฟเข้าใจว่าถ้าเมื่อไหร่จ้างปุ๊บจะเรียกชื่อถูกปั๊บเลยเข้าใจปะ
จะ เรียกชื่อเต็มเลยใช่ไหม
ใช่ใช่เรียกชื่อเต็มเลยเรียกชื่อเต็มเลย
นี่ยิงซ้ำซ้ำยิงซ้ำยิงซ้ำ
นี่แหละนี่แหละรู้จักเปล่าเกมเป็นไฟอ่ะเข้าใจเปล่าพี่
เฟรนช์ฟรายพวกเรา
อะไร
ฉันว่านะคงต้องเปลี่ยนแบบกระท่อมใหม่แล้วล่ะดูข้างหลังสิ
จะใช้กระท่อมอีกเหรอฮะเจ้าต่อตอร์ปิโดฮะ
ดูแล้วสไลเดอร์แกก็หายไปแล้วอ่ะ
เอาสไลเดอร์หายไปแล้วอ่ะทำไงอ่ะไม่มีสไลเดอร์อ่ะบ้านมันต้องมีสไลเดอร์ดิ
ปะ เปลี่ยนบ้านใหม่ดีกว่า <laughs> เปลี่ยนได้ง่ายเลย แต่นี่โอ้โห
อ้าวบ้านสวยจริงๆเลยว้า
บ้านใหม่ของเรา
ว ว้าวบ้านสวยมากเลย
renovate อย่างไวมากเลยเจ้าหมี
โอ้โห นี่ผู้รับเหมาชื่ออะไรอ่ะขอด้วยดิ
ฮะ
renovate ไวมากเลยเนี่ยของฉันทำเป็นปียังไม่เสร็จเลยเนี่ยดูดิเนี่ยดูดิ
ทำไมมันเร็วขนาดนี้ ไหนเปิดได้ปะเนี่ยอ่ะเบนดี้ลองเปิดสิ
โอ้โห งานเนียบด้วยนะเนี่ยดูดิเนียบมากเลยเนี่ยดูไหมทำไมประตูเปิดอย่างนั้นน่ะเบนดี้รู้ไหมประตูบานเท่าไหร่บานเป็นหมื่นเลยนะฮะ
ดู เปิดไม่ได้
กระจกแบบเนี้ยบานเป็นหมื่นเลยนะอันนี้ก็ตั้ง 5,000 นะเบนดี้บอกไว้ก่อนนะ
เปิดยังไงเนี่ย
กระจกใหญ่ๆโตๆนี่แพงนะเบนดี้เข้าใจเปล่าเปิดยังไงของเองให้ประตูหายเนี่ยฮะแล้วเปิดประตูยังไงให้ไม่มีกรลอยทิ้งไว้เนี่ยแล้วสรุปมันเป็นกรหรือขวดน้ำเนี่ยฮะฉันถามหน่อย
ฉันว่านะมันเป็นแก้วมากกว่านี่ไง
ฉันว่านะเราโดนผู้รับเหมาย้อมแมวเลยต่อ
ไม่เป็นไรประตูหายไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยซื้อใหม่ renovate ใหม่ดีกว่าแล้วก็ตรงนี้เราไม่มีที่แบบว่าไม่มีรถเลยอ่ะมีที่จอดรถแต่ไม่มีรถอ่ะเจ้าหมี
เรามีตังค์สร้างบ้านก็ดีแล้วจะต่อตอร์ปิโดจะซื้อรถอีกเหรอโอ้ยนี่ก็เงินไม่มีแล้วนะ
นั่นน่ะสิ
จนแล้วนะบอกไปก่อนเลย
งั้นไม่ซื้อ
ฮะ
ฉันว่าฉันได้รถคันใหม่แล้วนั่นน่ะ
ไหน ไหนรถคันใหม่
นั่นน่ะ Skibidi Rocket
เฮ้ยจริงนะ Skibidi Rocket เหรอ
เดี๋ยวเพิ่ง renovate บ้านใหม่อย่านะ
นี่ฮะ ไม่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 เอาไม่เอาไม่เอาอย่านะขอร้องอย่า
นี่เจ้าหมี ไม่ต้องห่วงฉันน่ะ
อย่า ฮะ
มือ sniper อันดับหนึ่งแกเข้าไปหลบในบ้านก่อน
ฮะ เงินไม่มีแล้วนะเงินไม่มีแล้ว อย่า
<laughs>
ปณีประนอมก็ได
แกเข้าไปหลบในบ้านก่อน้สิ
เอา
อ่ะเดี๋ยวปณีประนอมก็ได้เอาไปไหนแล้วอ่ะ
ปณีประนอมปณีประนอมมันไปไหนอ่ะมันไปไหนอ่ะ
เอา
มันลอยไปไหนอ่ะ
หายไปไหนแล้วอ่ะ
ฮะ หรือว่ามันยอมรับข้อเสนอปณีประนอมเย
เห็นมา เย้
บ้านไม่พัง้แล้วยี่ยี่ยี่บ้านไม่พังแล้
ดู ใช่ใช่มันไปไหนแล้วเนี่ยโอ้โหสบายมากเลยอย่างนี้เจ้าหมี
ว เอา เอา
เนื่องจากคุณค้างชำระค่าเช่าบ้านทางเราเลยจำเป็นต้องยึดบ้านคุณไปขอแสดงความเสียใจด้วย
เอา
นี่ไงแกไม่จ่ายค่าเช่าบ้านเดี๋ยวบ้านโดนยึด <laughs> บ้านหาย
บ้านจะไหนอ่ะบ้านหายไปไหนอ่ะ
เอา เข้าป่าไปสิเจ้าหมีเข้าป่าไป
บ้านหายอ่ะ
ไป
ต้องไปนอนในป่าแบบหมีทั่วไปใช่ไหมเนี่ยหมีป่า
ใช่ แกก็ต้องไปกินไม้ไผ่ต่อ
ฉันไม่อยากเป็นหมีแพนด้าฉันจะกินใบยูคาลิปตัสไม่ได้เลย
เจ้าหมีรอฉันด้วยสิ
เร็วเร็วเร็ว
แล้วแกจะไปสร้างบ้านที่ไหนเนี่ย
นี่เราต้องรีบ ตัดไม้ก่อนนี่ตัดไม้ก่อนเราฟาร์มเหมือนไม้ขามาเร็วเบนดี้ตัดไม้กันเร็ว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 
โอ้ มันไม่ใช่ไมน์คราฟนะ
เร็ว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 ตัดไม้ตัดไม้เร็ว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 
ตัวเมื่อกี้มันอะไรกันดี
เร็วเอา
ว้าวว้าวมันพุ่งชนโอ้ย
เฮ้ย มันพุ่งชน
เดี๋ยวโอ้โหโอ้
เฮ้ย มันพุ่งชน
อย่าเจ้า rocket
มันพุ่งชน มันพุ่งชนไม่ไม่ไม่
หัวโอ้โห
มันพุ่งชน
ไปนู่นแล้ว เดี๋ยวมันพุ่งชนไปตรงนั้นเหมือนอุกกาบาตเลย skill มันโหดมากๆอย่างนี้เราต้องสร้างอะไรป้องกันไว้แล้วล่ะไม่งั้นมันมาอีกรอบแน่ๆโอเคเดี๋ยวเรามาสร้างบ้านกันมาจับมือกันเร็ว
ไอ้มัน เร็วเร็วเร็วจับมือตีหัวเบนดี้ก่อน
โอ้เดี๋ยว อย่าตีกันสิ
นี่
โอ้โหนี่คือ skibidi กองโจรนะครับตัวระเบิดนั่นเองครับแต่ว่าพวกเรามีป้อมปราการแล้วดูของเบนดี้กับเจ้าหมีพร้อมกับบ้านใหม่โอ้โห
อ้าว ว้าว
ครั้งนี้แหละพวกมันไม่รอดแน่ๆมาเลยมาแล้ว
ว้าวสุดยอดไปเลย ยิงมันเลยเจ้าป้อมยิงมันเลยยิงมันเฮ้ยมันกระโดดมันกระโดดมันทิ้งระเบิดมันตีพวกเราเขาต่อตอร์ปิโดมาเร็วไม่
อุ้ย อุ้ยมันทิ้งระเบิด มันทิ้งระเบิด ใช่มันทิ้งระเบิด
ไม่
ให้ป้อมปราการยิง
มันไล่ฉันมันไล่ฉันป้อมปราการยิงเร็วฉันล่อมันอยู่มันไล่ฉันอยู่เร็ว
ให้ป้อมปราการยิง โอ้ยมันปล่อยระเบิดอีกแล้ว โอ้โห มันปล่อยระเบิดอีกแล้ว
เร็ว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 ยิงมันยิงมันยิงมัน
เฮ้ย ตอนนี้ป้อมปราการทำงานอยู่
อ้าว ว้า
เจ้าหมีล่อไว้ล่อไว้
ย ไอ้ล่อไว้ไอ้ฉันไปเหยื่อล่อไอ้อย่าให้บ้านพัง
อย่าให้บ้านพัง อย่าให้บ้านพัง โอ้ยมันยังปล่อยระเบิดไม่เลิกเลยดู ตายไปตัวหนึ่งแล้วเจ้าหมี
เร็ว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 ไอ้ว้าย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 ไอ้มันจะ
เหลือ3 ตัว เหลือ 3 ตัว โอ้โห ไปอยู่ในส้วมแล้วเจ้าหมีไปอยู่ในส้วมแล้ว
ไอ้ เห็นยวบไอ้
เจ้าหมีเนื้อหอมนะครับตอนนี้อุ้ยเห
ว้า เนื้อเหม็นแล้วไม่ได้เนื้อหอมแล้วดิเจ้าต่อตอร์ปิโดเราเป็นเพื่อนกันเราเป็นเพื่อนกันเนื้อฉันเหม็นแล้วเร็วเร็ว
ลือ 2 ตัว อ๋ออย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้ฉันฉันเข้าไปในบ้านแล้วอย่า
เร็ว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  ให้ฉันเข้าไปด้วยเร็ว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 
บ้านเปิดยังไงเนี่ยบ้านเนี่ยโอ้
เร็วเร็ว บ้านมันเปิดยังไงอะ
ไม่เจ้าหมีโอ้บ้านโดนพังแล้ว ไม่
มันเปิดประตูบ้านเข้าไปแล้ว
เหลือส้วมตัวเดียว
แล้วตัวสุดท้ายนี่แกมาตรงนี้เลย
โอ้มันระเบิด
ไป
โอ้ระเบิดเท่มาก
มันระเบิด มันระเบิดมันระเบิดนี่แน่
อ้าว นี่แกตีมาทำไมอ่ะตีทำไมฉัน
ตัวฉันหอมไหม
ไม่หอมเลย
ตัวฉันหอมไหมไอ้
ไปอาบน้ำไป
ยี่กอดฉันหน่อยเดียวไอ้
ไม่กอดไม่กอดไม่กอด
อะไรแกให้เป็นสัตว์เลี้ยงแกนะ
เจ้าหมี เอาละครับครั้งนี้นะครับเจ้าหมีกลับมาแก้แค้นนะครับแล้วก็โหดกว่าเดิมนี่คือหุ่นยนต์จากทีมฟอร์เทสดู
ฉันเอามาทั้งหมดอ่ะ5 ตัวบอกไว้ก่อนเลย
5ตัวประจันบานเลยเจ้าหมี
ใช่ เอามาอัดไอ้เจ้านั่นตัวเดียวเลยมาดิแน่จริงแกก็มาไอ้เจ้า rocket มาเลย
ไหน โอ้โห มันยิ้มแสยนะครับบอกว่า
มาดิ
แกต้องตายแน่
โอ้โห
ไม่ตายหรอกฉันบอกก่อนฉันเป็นอมตะฉันทำสุดโกงบอกไว้ก่อนเลย
โอ้โหเอาล่ะพร้อมแล้วไปลุยอ้ยมันบิน
ลุยเลยุลุย ลุยมันบินมันบินมันโฉบไปนู่นแล้วมันบินไปนู่น
หนีไปนู่นแล้ว มันโฉบไปนู่นแล้ว ไปไหนแล้วเจ้าหมีโอ้ย
ตัวเอามันพุ่งมาแล้วมันพุ่งมาแล้วโอ้มันหยุดมันวิ่งมันวิ่งโอ้โหู
โอ้ยมันพุ่งไปนู่นแล้วโอ้โหโอ้โหต ม
ไป
ไม่
หุ่นยนต์ตายไปหมดเลยไอ้หุ่นเราตายแล้วหุ่นเราตายเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวไม่ไม่เอาเหลือสองตัวไอ
ไปตูมโอ้โห อุ้ยมันมา หุ่นยนต์ยิงมัน ยิงมัน้หุ่นยนต์ยิงมัน
เอายิงมันยิงมันยิงมันไอ้ไม่
หุ่นยนต์ยิงมัน ไป
หุ่นยนต์ของฉ
ตั
นู
ม นี่แกทำลายหุ่นยนต์ของฉันเจ้าหมี
ฉันจะซื้อบ้านมาให้อยู่แบบสบายๆซะหน่อย
ดูฉันว่านะมีอีกตัวหนึ่งหุ่นยนต์สีเขียวเอามาจัดการกับมัน
อะไร สีเขียวเหรอเบนดี้เอาหุ่นยนต์สีเขียวออกมาหน่อยดิ
นี่เรามีหุ่นยนต์สีเขียวเบนดี้เตรียมไว้แล้วฮ่าฮ่า
นี่ ใช่ เบนดี้เตรียมไว้แล้วโอ้โหหุ่นยนต์ไปเลยสีเขียูว
ด เอาเลยมาแล
เอาเลยไปตี้มันเลยนั่นมันวิ่งโชว์
ว มันอยู่ไหนแล้วโอ้ยบ้าน
ว้า
บ้าน
วเอาเดี๋ยวก่อน
โอ้โห
โอ้โห
ว้าว
เจ็บปวดขนาด โอ้ยบ้าน พอแล้ว
เดี๋ยว
พอแล้วจะต่อทวีโดหมดแล้ว
หมดอีกแล้วเหรอ
ไม่มีทุนแล้ว
หมดอีก <laughs> ตัวอะไรจะโหดปานนั้น
ทุนเกลี้ยงแล้ว นี่ฉันบอกไว้ก่อนนะฉันสร้างบ้านมาแค่ล้านกว่าเองนะแต่ฉันซื้อหุ่นยนต์พวกนั้นมานะรู้ไหมตัวเท่าไหร่
เท่าไหร่อ่ะ
ตัวละ120 ล้านเลยนะ
<laughs> โอ้น่าสงสารเจ้าหมี
ฉันว่า นะถ้าเอาเงิน120 ล้าน130 ล้านพันล้านหมื่นล้านมาสร้างบ้านดีกว่าไหมฮะจะถาม
นั่นน่ะสิ
เนี่ยไหนๆก็จะไหนๆแล้วพังให้มันหมดไปเลยไปเอาเอาเลยเนี่ยเต็มที่เลยฮะ
นั่นน่ะสิเนี่ย ดูดิล้อมรอบขนาดนี้เนี่ย
แน่จริงแกก็มาเลย ฮะพอแล้วจะไม่เอาอะไรแล้วไปพังบ้านให้หมดเลย
ว้าวมาแล้ว
ไปเลย มาดิแน่จริงแกก็มาดิ
ว้าวโอ้โห ไม่รู้ว่าเลยโอ้โห
ไป
โอ้โห
มาเลย
โอ้โห
มา ยิงมาให้หมดดิ นี่เล็กแค่นี้เองเห
ดู
รอฮะ
Oh my God.
ฉันรู้สึกว่า
ยังไม่พังเลย
ความสามารถตัวเนี้ยมันน่าจะระเบิดตัวเองตายนะเจ้าหมี
อย่างนี้ระเบิดตัวเองตายบอกให้พังบ้านให้บอกก็ไม่พังทุบทิ้งกันเองเลยการไปเบนดี้พกกลับป่าดีกว่าไปนอนในป่ากันมา
เอาไปแล้วเหรอ
ปล่อยระเบิดทิ้งไว้กันนะ ไปนอนในป่ากันดีกว่าป่ามาด้วยไหมจะไปนอนในป่าไปเปล่า
เอา ไม่ไปอ่ะฉันไม่ใช่หมี
งั้นฉันไปกับเบนดี้แล้วป้าเบนดี้ไป
เอาไปแล้วนะครับตูมเตี้ยมกันสองคน